สองคันนี้ดูผิวเผินนะมันเหมือนกันแต่ผมบอกเลยนะมันคนละรุ่นกันเลยต่างกันเยอะมากเลยเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังว่ามันต่างกันยังไง Fortuner เนี่ยจะมีเครื่องยนต์ขนาดสองขนาดนะครับก็คือตัว สองพันแปด แล้วก็ตัว สองพันสี่ แล้วก็จะแบ่งการขับเคลื่อนเนี่ยออกเป็นสองล้อกับขับสี่ล้อคันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นเลยก็คือเป็นเครื่อง สองพันแปด แล้วก็เป็นขับสี่มันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้เครื่องแรงๆชอบขับเร็วๆนะในวันที่จะเอาคันนี้ไปลุยป่าคันนี้เป็นรถที่เหมาะสมแต่ว่าก็จะแลกมาด้วยเครื่องยนต์ที่ใหญ่กว่าอัตราสิ้นเปลืองก็จะกินเยอะกว่าตัว สองจุดสี่ ส่วนตัว สองจุดสี่ เนี่ยเป็นรถที่เหมาะสำหรับการวิ่งในเมืองมากกว่าเพราะว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากกว่าแล้วก็การที่เรามีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาหรือค่าซ่อมบำรุงที่เกิดจากตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะเกิดความจุกจิกในภายหลังแต่คุณขับแค่ในเมืองมีคนนั่งปกติผมบอกเลยว่า สองจุดสี่ เนี่ยมันก็ตอบโจทย์มากๆแล้วอะแล้วเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวิธีการสังเกตเนี่ยว่าตัวท็อป สองจุดแปด เนี่ยมันดูยังไงส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ สองจุดแปด อันนี้หมายถึงเครื่อง สองพันแปด แล้วก็ Sigma โฟร์ อันนี้หมายถึงตัวขับสี่เพราะว่าถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ แล้วก็ไม่ใช่ Sigma โฟร์ เนี่ยจะไม่มีสัญลักษณ์สองตัวนี้โผล่มาแล้วก็ภายในเนี่ยถ้าตัวท็อป สองจุดแปด เนี่ยจะได้เบาะส้มอิฐแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ เนี่ยเบาะภายในเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปขับสี่เนี่ยจะมีโหมดให้เลือกเป็น High ทู High โฟร์ แล้วก็ Low โฟร์ ก็คือโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วก็สองล้อเท่านั้นเองพอเป็นมือสองเนี่ยคันนี้ปี สิบหก นะราคาหายจากป้ายแดงเนี่ยไปเกือบครึ่งหนึ่งคันนี้ก็ปี สิบเจ็ด หายไปเกือบครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันเอาส่วนตัวผมนะถ้าผมเลือกนะ สองจุดแปด ขับสี่รถแรงกว่าแต่ถ้าใครแบบว่าอารมณ์แบบว่างบไม่ถึงผมก็บอกว่าคันนี้ก็โอเคนะเพราะจริงๆอ่ะตอนออกห้างกับสองคันนี้ห่างกันประมาณ สองแสน แต่พอเป็นมือสองเนี่ยมันห่างกันอยู่ประมาณแสนบวกลบอันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณของแต่ละคนแล้วถ้าเป็นคุณล่ะคุณจะเลือกอะไรระหว่างขับสี่แบบนี้กับขับสองอ่ะคอมเมนต์บอกกันหน่อยจะได้ดูว่าความเห็นแต่ละคนเนี่ยทำไมถึงเลือกขับสี่ทำไมถึงเลือกขับสองและถ้าใครอยากรู้ว่าตัวจริงสองคันนี้ผมมีสองสาขานะครับมีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์ อ๊อกเล็ตออโต้